อ่ะครับสวัสดีครับแต่ตอนที่แล้วครับที่ ตรวจเช็คซ่อมเมนบอร์ดเครื่องซักผ้าน่าจะเป็นฝาฝาบนนะครับของ SHARP นะครับ ก็มีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ตรวจเช็คดูแล้วว่า หม้อแปลงขด primary ขาดนะครับ เทอร์โมฟิวไม่ขาดนะตัวนี้ วัดให้ดูนะครับตั้งคูณสิบนะครับมัลติมิเตอร์ตรงนี้ เทอร์โมฟิวไม่ขาดแต่ว่าขดลวดขาดไปนะครับ แล้วก็ขด secondary ก็ใช้แค่สองขดฝั่งนี้นะครับ อืมนี่นะครับ ช่างแมวก็ได้ดัดแปลงนะครับ เอาหม้อแปลง ใหม่มาใส่นะครับ ก็ใส่แค่ใช้แค่สองขานะฮะอันนี้ ขานี้ ขาออกนี่ก็ดูเหมือนหลายขานะแต่ใช้แค่สองขานี้นะฮะ ก็ดัดแปลงเอานะครับ อันนี้มีผ่าบอร์ดหน่อยนึง เผื่อใครเจอนะครับก็ใช้นี่ แต่ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะฮะนี่นี่ขอ primary นะครับนี่ขาออกนะครับขาออกนี่ ใช้ขานี้กับขานี้นะครับขาอื่นไม่ได้ใช้นะครับ ของรุ่นนี้นะครับไม่ไม่แน่ใจรุ่นเหมือนกันนะครับ จะเป็นเครื่องซักผ้า SHARP นะครับ โอเคไฟเข้าก็จุดนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยววัดโอห์มให้ดูก่อน อ่ะ วัดโอห์มนะตั้งคูณสิบนี่แหละอ่ะ จุดนี้นะฮะ อ่าให้มาวัดได้ประมาณ สอง เค นะครับ คูณสิบนะครับ ทางออกพูดง่ายๆฝั่งนี้จะโอห์มต่ำนะครับวัดตรงนี้ โอห์มต่ำๆนะครับอืม ให้รู้มีโอห์มต่ำๆแล้วกัน จะเสียบไฟ test ไฟให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่ แบบนึง เสียบไฟ test จุดนี้นะครับ ผ่านโหลดนะครับใช้มาต่อผ่านโหลดเดี๋ยว มันจะเยิ้มหน่อยบอร์ดมันจะเยิ้มนะเหนียว จะซ่อมยากหน่อย มันจะเหนียวเหนียวติดมือนะครับเนี่ย ตัวซิลิโคนหมดอายุนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวซ่อมยากหน่อยตั้ง เอ ซี อ่ะจุดนี้นะครับ จุดไฟเข้านะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับเข้านะครับ ขาออก มาตั้งห้าสิบโวลต์แล้วกัน จุดนี้นะครับเพื่อยืนยันว่า ไฟหม้อแปลงเราจ่ายแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้หม้อแปลงก็ประมาณสิบสองโวลต์ อ่าเดี๋ยวนะ สายไฟหลุดนะครับ ไฟ เอ ซี ออกจุดนี้นะครับ สองขานี้หลายขาช่างเขาไม่สนใจครับขาที่ใช้นะครับ ตีไว้ประมาณสิบโวลต์สิบสองโวลต์นะครับ โอเค กลับมาด้านนี้นะครับ วัดด้านบนผ่านบิตไดโอดนะครับ ตัวนี้จะมี ไอ ซี อยู่นะฮะตัวนี้น่าจะเป็น X regulate นะครับ วัดตรงอื่นไม่ได้ก็วัดตรงนี้ได้เลยนะน่าจะเป็นเจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับ ฝั่งนะตั้งเป็น ดี ซี ห้าสิบโวลต์นะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์เป็น ดี ซี ห้าสิบโวลต์ จับขา หนึ่ง หนึ่งกับขาสองนะครับ หัวน่าจะเป็นฝั่งนี้ ขากลางนี่นะฮะขากลางเป็นลบนะครับ อ่านี่นะฮะจะจ่ายที่สิบสองโวลต์นะครับ อ่าแล้วก็ทางออก อืมทางออกนี่สังเกตไฟจะตกนะครับ อืมไฟจะตกลงมาเหลืออยู่ที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับ ไอ ซี จะร้อนนะครับแสดงว่ามีโหลดนะฮะ ไอ ซี ไม่เสียนะครับ ก็คือ เจ็ดแปดศูนย์ห้า โหลด ก็น่าจะมีปัญหาวงจรช็อตอยู่นะครับ ตั้งคูณหนึ่งก็ได้ ฐานอ่อนอีกอ่ะ ฐานอ่อนก็ต้องคูณสิบ zero หน่อย วัดขาหนึ่งกับขาไอ้ขาสองกับขาสามนะครับ อยู่ที่ ดำจับขาสามนะครับขาฝั่งออกห้าโวลต์นะครับแล้วก็แดงจับกาวนะครับ ก็ได้อยู่ที่ สอง เค นะครับ สลับด้านนะครับ สลับด้านก็ได้ห้า ไอ้ห้าสิบโอห์มนะครับโอเค ไอ ซี ไม่ช็อตแน่นอนนะฮะถ้ามีโอห์มนี้ แต่ว่ามีปัญหาโหลดในวงจรนะครับ โอเคอ่ะก็ลองดูนะเผื่อใครเจอปัญหารุ่นนี้ เป็นวิธีการดัดแปลงนะครับของ SHARP หม้อแปลง ตัวนี้นะครับ ก็คือเอาหม้อแปลงสิบสองโวลต์ทั่วไปนั่นแหละหรือ สิบห้าโวลต์ทั่วไปมาแต่ว่าตัวนี้ก็คือวงจรช็อตอยู่ นะครับก็ไม่รู้ว่ามันอะไร แต่น่าจะหมดอายุด้วยเพราะมันเยอะหมดแล้วนะครับ เวลาซ่อมมันจะลำบากหน่อยมันจะ กาวกาวซิลิโคน ที่หมดอายุมันจะเหนียวเหนียวจะติดมือนะครับ โอเค ยังไงก็เผื่อใครเจอปัญหานะครับก็ลองดูก็ลองเอาหม้อแปลงมา test ดูก่อน หรือว่ามีภาคจ่ายไฟสิบสองโวลต์ก็มา test ดูก่อนนะครับ เพื่อเรียง ไอ ซี ดูก่อนถ้าเปิดติด ถ้าเปิดติดได้ค่อยไปเบิกอะไรหม้อแปลงมานะครับ คือไปซื้ออะไรอีกทีนะครับ จะได้ไม่ซื้อมาแล้วเสียนะครับก็คือวงจรยังช็อตอยู่ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน อ่ะลองดูนะปัญหากับ เครื่องซักผ้า SHARP นะต้องผ่าปัญหามันเยิ้มนี่แหละ จริงๆช่างก็อยากจะไล่นะแต่ถ้ามันเยิ้มนี่มัน มันทำแล้วยุ่งยากเหมือนกันนะบางที ติดไม้ติดมือ ก็ลองดูนะครับเผื่อเจอปัญหาก็ลอง test อย่างที่ช่างแมวว่าก่อน นะครับก่อนที่จะไปเบิกอะไรนะครับ ปัญหามันต้องแจ้งราคาลูกค้าครับเรื่องเรื่อง